ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีสไตล์การตกแต่งที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นเรื่องการบริการและรสชาติอาหาร นั่นก็คือร้าน เอ วี อิซากะยะ สาขาน้องใหม่คือสาขาแจ้งวัฒนะเมืองทอง ภายในร้านตกแต่งด้วยสไตล์โรงอาบน้ำเรียวกังของญี่ปุ่น มาต่อด้วยสาขาลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด สาขานี้มีการตกแต่งร้านสไตล์ homey จะเน้นเรื่องของหน้าตาอาหารและการพูดคุยกับลูกค้า สาขานี้เขาก็มีหลายโซนเช่นกัน อย่างโซนโดม โซนห้อง วี ไอ พี โซนนี้เหมาะมากสำหรับลูกค้าต้องการความเป็นส่วนตัวในการประชุม คุยงาน ปิดท้ายด้วยสาขาสะพานควาย เหมาะกับคนที่ชอบความสนุกสนานมากๆ ทางร้านจะมีดนตรีสดทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์ และขอบอกว่าพนักงานสาขานี้ friendly และ entertain สุดๆ ทำให้หลายคนติดใจจนต้องมาซ้ำ และตอนนี้ทั้ง สาม สาขามีโปรโมชั่นสุดคุ้มให้กับลูกค้าด้วยนะ และยังมีเครื่องดื่มราคาพิเศษ สมัครสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดทันที สิบเปอร์เซ็นต์ใช้ได้ตลอดชีพ ใครใกล้สาขาไหนปักหมุดมาตามกันเลยนะ